หมดยุคขายของ mass ครับ เข้าสู่ยุคชนเผ่าแล้ว Mass Marketing จบลงแล้วครับ ไม่มีอีกแล้วนะครับวันนี้จริงๆคำพูดนี้ผมได้ยินตั้งแต่ 6 ปีที่แล้ว จากบิดาแห่ง 4P Price Place Promotion Product ก็คือฟิลิปคอตเลอร์พูดกับผมตั้งแต่วันนั้น มีโอกาสได้สัมภาษณ์กัน วันนี้มันเป็นจริงแล้วและรุนแรงมาก ผู้บริโภคแตกออกเป็นเสี่ยงๆเป็นชนเผ่าหรือ community ย่อยๆ วันนี้ถ้าคุณสังเกตดูดีๆ คุณจะเห็นแล้วครับว่า การแบ่งกลุ่มผู้บริโภค มันไม่ได้แบ่งด้วย demographic อีกต่อไปคือเพศ อายุรายได้อย่างเดียว แต่มันเป็น psychographic และอีกคำหนึ่งผมอยากให้จำคำนี้บ่อยๆ เลยหลังจากนี้จะเกิดการใช้มากๆ คือ identity ครับ identity driven เช่นอะไร สายสุขภาพ สายมินิมอล สาย ethical สาย aesthetic สายสปอร์ต สาย street คำพวกนี้จะเริ่มเป็น community ชัดเจนมากขึ้น และนั่นเป็นสาเหตุครับที่ทำให้พี่เอิร์ธอะแดปเตอร์นะครับที่ทำเรื่องการตลาดมาทั้งชีวิตเนี่ยเขาบอกแล้วว่า ในอนาคตคุณจะทำแบบเดิมไม่ได้อีกต่อไป การทำการตลาดมีคำศัพท์คำว่า brand incremental value แบรนด์ตั้งอยู่ข้างกัน คุณจะทำยังไงให้เขาหยิบสินค้าตรงนี้ให้ได้คำตอบคือ value ที่คุณต้องส่งมอบ และ value นั้นมักจะต้องใช้เครื่องมือคือเรื่องของ culture คือ cultural identity แบรนด์ต้องมีการไปพูดคุยอยู่ใน community นั้นๆ และใน culture นั้นๆ ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดนะครับ และผมคิดว่าในวงการสื่ออิจฉา คนคนนี้ที่สุดครับ แล้วก็มีแฟนคลับเหนียวแน่นที่สุดครับ จากแบรนด์ได้แฟนจากแฟนก็ได้ตัว finance ด้วยนะครับ การเงินด้วยฟาโรสครับ ต้องยอมรับนะครับฟาโรสเนี่ยเป็นตัวอย่างของ community builder อย่างแท้จริง ผมไม่รู้ว่าแฟนคลับฟาโรสมีมากมายตัวเลขแค่ไหนในประเทศไทย แต่ผมรู้ว่าแฟนคลับที่เหนียวแน่น เปิดขายบัตรที่ทำอีเวนต์ทำโชว์แป๊บเดียวเต็มหมดเลย และถ้าใครได้ไปร่วมงานผมไปด้วยนะก็ไปร้องเพลงหนึ่งเพลงให้กับเขานะ ผมเห็นพลังของกลุ่ม Community Base มาก ๆ ที่แรงมาก ๆ แล้วเขารักฟาโรสเขาอยากจะ connect แล้วทำให้การที่เขาทำงานนั้นเขาใช้อสังหาริมทรัพย์สองเจ้า ที่เป็นคู่แข่งกันอยู่ในที่ที่เดียวกันได้เป็นเคส marketing ชัดเจน นี่คือผู้ที่สร้างฐานแฟนจากโลกออนไลน์ขยายสู่โลกออฟไลน์ได้อย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งเราได้พูดคุยกับทีมงานเขาเป็นที่เรียบร้อยคุยกับฟาโรสเป็นที่เรียบร้อยที่จะมาขึ้นเวที The Secret Sauce Summit ด้วย เบื้องหลังความสำเร็จเขาบอกว่าคือ audience identity คือทำความเข้าใจอัตลักษณ์อย่างชัดเจนแล้วเขาบอกว่านี่เขาพูดเองนะครับ แฟนคลับส่วนใหญ่ของฟาโรสเป็นคนเนิร์ดครับ จริงฮะ ชอบประวัติศาสตร์มาก ชอบรู้นู่นรู้นี่มาจากไหนอะไรยังไง ซึ่งมีหลายเฉดบางคนเป็นนักศึกษา บางคนเป็นหมอ บางคนก็เป็นพ่อค้าแม่ค้า IG ฟาโรสก็เลยจึงออกแบบคอนเทนต์และประสบการณ์ให้ตอบโจทย์กลุ่มนี้อย่างตรงใจ รวมถึงเลือกทำงานกับแบรนด์สปอนเซอร์ที่มีแนวทางสอดคล้องกัน เห็นไหมครับ เขาไม่ได้บอกว่ากลุ่มคือผู้หญิงผู้ชาย เขาไม่ได้บอกว่ากลุ่มคนเมืองอย่างเดียว แต่เขาบอกชัดเจนว่า nerd nerd นักศึกษาก็เป็นยังไงเนิร์ดหมอเป็นยังไงเนิร์ดแม่ค้าเป็นยังไง ผมว่ามีไม่กี่แบรนด์หรือไม่กี่สื่อด้วยซ้ำนะครับ ที่ define ได้ชัดขนาดนี้ แล้วเขาทำงานภายใต้community เหล่านี้หรือชนเผ่าเหล่านี้ วันนี้ฟาโรสไม่ใช่แค่สื่อแล้วครับในมุมมองผม เขาคือหัวหน้าเผ่า คือผู้นำของยุคที่เมื่อพูดถึง content creator นี่คือ community ที่เหนียวแน่นที่สุดครับ อีกแบรนด์หนึ่งหลายท่านจะประหลาดใจครับ เป็นแบรนด์ระดับโลกที่จะมาขึ้นเวทีเราเช่นเดียวกัน ตัวอักษร 4 ตัวครับ เจ้าของเขารวยสุดในโลกครับ LVMH ใช่แล้วครับ ก็คือหลุยส์วิตตองโมเอชองดองนั่นแหละฮะ and Hennessy ซึ่งน่าสนใจมากว่า Luxury Brand ก็เปลี่ยนแล้วครับ เขาบอกวันนี้มันคือ cultural juggernaut แปลว่าอะไร คือวันนี้เนี่ยแทนที่จะขายกระเป๋าสินค้า high end เขาต้องเป็นแบรนด์วัฒนธรรมระดับโลกฟังใหม่นะ cultural เป็นแบรนด์วัฒนธรรมระดับโลก ที่มีอิทธิพลในดนตรี ในศิลปะ ในกีฬา ในไลฟ์สไตล์ และในสังคมคำถามคือเพราะอะไรต้องเปลี่ยนกลับไปจุดเดิมเลยครับ การจะเข้าถึงคนกลุ่มใหม่ ๆ ที่ให้ความสำคัญกับวัฒนธรรม คุณค่าทางวัฒนธรรมมากกว่าแค่สินค้า เขาต้องขยายฐานผู้บริโภค โดยไม่ลดทอนความพิเศษหรือความหรูหราของเขา และเขาต้องรับมือครับกับความหรูหราแบบเดิมที่ชะลอตัว จีนเองก็ชะลอตัว แล้วก็ต้องสร้างแรงดึงดูดในยุคที่วันนี้แบรนด์ต้องเป็นแบรนด์ storytelling ไม่ใช่แค่ขายของ และต้องมี community ไม่ใช่ทำ mass อีกต่อไป เคสตัวอย่างที่เปลี่ยนจริงคือคำว่า retailtainment เอาคำว่า retail ผสม entertainment เป็นการช้อปปิ้งไม่ใช่แบบเดิม แต่คือการเสพวัฒนธรรมผ่านการช้อปปิ้ง ตัวอย่างครับ ดูภาพตามครับ ร้านหลุยส์วิตตองแห่งใหม่ที่มิลานเพิ่งเปิดตัวในมิลาน Design Week ถามว่ามันคืออะไร มันคือผมว่ามันคือการจัดเรียกว่า display ใหม่นะ สร้าง experience design แบบใหม่ ในช็อปนั้นมีสินค้าแฟชั่นแน่นอนก็ต้องขายของ มีเฟอร์นิเจอร์แบบทดลอง มีงานศิลปะร่วมสมัยจากศิลปินอิตาลี มีบาร์และร้านอาหารจาก fine dining และนิทรรศการบ้านจำลองจากดีไซเนอร์ชื่อดังระดับตำนานกันด้วย หรืออย่างไทยเองก็มีเลคาเฟ่หลุยส์วิตตองชื่อดังนะครับ ตั้งอยู่ใน LV The Place Bangkok ที่เกสรอมรินทร์หลายคนผ่านไปผ่านมาก็เห็น ซึ่งเป็นคาเฟ่แห่งแรกของหลุยส์วิตตองในประเทศไทยแล้วคนตั้งคำถามทำคาเฟ่ทำไม จะมาแข่งกับคาเฟ่อื่นเหรอเปล่าครับ นี่แหละครับ คือ cultural juggernaut และอันนี้เป็นสิ่งที่หลายแบรนด์กำลังทำสิ่งนั้นอยู่มาก ๆ จริง ๆ แบรนด์เกาหลีแบรนด์หนึ่งที่เด่นที่สุดเรื่องนี้ครับ หลายคนนึกภาพออกครับ ใช่แล้วครับ นั่นก็คือ Gentle Monster โอ้โห sculpture ใหญ่มาก หลายคนไปถ่ายรูปตรงนั้น นั่นแหละครับคือตัวอย่างของการสร้างแบรนด์ใหม่ๆ คือใช้ tribe ใช้ community แล้วก็ใช้ culture ในการนำ จริงๆ ใน LVMH ก็ยังมีแคมเปญอีกหลายแคมเปญที่ผู้ชายอย่างผมเนี่ยแอบกดไลค์ไปหลายรอบ เพราะเขาเอาราฟาเอลนาดาลกับเฟเดอเรอร์มาเจอกัน เขาเอาภาพลือลั่นมากจำได้ไหมครับ คนเล่นหมากรุกอยู่ แล้วก็มี กล่องหีบ ใช่แล้วครับ ก็คือ โรนัลโดกับเมสซี่น่าจะเป็นแบรนด์แรกของโลกนะครับที่เอา 2 สุดยอดนักฟุตบอลแห่งยุคได้มาเจอกันทำทำไมฮะ นี่แหละครับ culture ไหมครับ หรือ F1 วันนี้ที่ไปแทรกซึมอยู่ใน Luxury มากมาย นั่นเป็นตัวอย่างครับที่เราบอกแล้วนะครับว่าวันนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว คุณทำ Mass Marketing แบบเดิมเนี่ยไม่ได้ และสื่อสารการตลาดแบบเดิมก็ไม่ได้ New Cycle ใหม่คือ Advertising ครับ เมื่อสักครู่นี้มันคือการสื่อสารเรื่องแบรนด์ออกมาเนาะแต่เรื่องของโฆษณาครับ วันนี้ถึงจุดเปลี่ยนเช่นเดียวกัน from advertising to authenticity หมดยุคโฆษณา TVC แล้วครับวันนี้เป็นยุคการตลาดแบบจริงใจมากยิ่งขึ้น แน่นอนหนึ่งในนั้นที่วันนี้ผมจะไม่ได้พูดที่คุณต้องใช้คือ performance marketing ก็คือใช้ตัวเลข AI เข้ามาช่วยในการวัดผลนั่นขาหนึ่ง แต่อีกขาหนึ่งคือมันไม่ใช่การทำ ad แบบเดิมโปสเตอร์แบบเดิม แต่มันคือการพูดถึงความจริงใจของตัวเองของแบรนด์ตรงนั้นออกมา วันนี้พื้นที่ที่สำคัญที่สุดในการโปรโมทแบรนด์ มันคือออนไลน์ถูกไหมครับ และออนไลน์นั้นก็คือพื้นที่ของ TikTok Instagram YouTube หรือแม้กระทั่ง Facebook ทำยังไงให้โฆษณาดูไม่เหมือนโฆษณาอีกต่อไป การตลาดวันนี้เน้น 3R ครับ Real Raw Relevant Real คือต้องจริงใจ เป็นตัวตนของคุณจริงๆคำว่า green washing ก็เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ถ้าคุณไม่เขียวจริงคุณอย่ามาโกหกคนครับ ถ้าคุณไม่ LGBT friendly จริงๆ คุณอย่ามาโกหกครับ Raw ครับเขาชอบดิบๆ มากขึ้นโฆษณาต่างๆ มาเริ่มไม่เหมือนเดิม relevant คือต้องเชื่อมโยงกลับไปข้อที่ 2 ก็คือเชื่อมโยงกับ community วันนี้คือการตลาดแบบ influencer นั่นเองครับ ทำไม influencer และ creator economy ถึงมา เพราะว่ามันจริงกว่าครับ ตัวเลขชัดเจน nano micro มีผลมากกว่าดาราคนตามหลักหลายล้านด้วยซ้ำเพราะมันเป็นคนที่ใช้ครีมนั้นจริง ๆ ซื้อพัดลมนั้นจริง ๆ กินกาแฟนั้นจริง ๆ รีวิวจริง มีความน่าเชื่อถือ ไม่ต้องอาศัยงบก้อนใหญ่ อาศัย empathy คือฟังลูกค้า storytelling และใช้สิ่งผมชอบคำนี้มาก แล้วเป็นแบรนด์ใหม่ๆ ชอบใช้คำนี้ครับ brand vibe เคยได้ยินไหมครับ brand vibe vibe มันคือเหมือนบรรยากาศ เหมือนคุณเข้าไปในร้านกาแฟแล้วคุณ vibe ดีอ่ะ อันเนี้ยมันใช่เลย Brand Vibe ซึ่งอันนี้เกี่ยวข้องกับ Experience ที่เป็น on ground ด้วยเช่นเดียวกัน ต้องสร้างสิ่งนี้ เราเลยเห็นเทรนด์หนึ่งซึ่งมันจะตอบโจทย์ทุกอย่างที่ผมพูดมาทั้งหมดเลย เขาเรียกว่า founders led brand founder led brand คืออะไร คล้ายๆ CEO branding ในอดีต แต่มันจริงใจกว่านั้น คือใช้เครื่องมือทั้งหมดเนี่ยเล่าเป้าหมายชีวิตของผู้ประกอบการคนคนนั้นเอง แบรนด์ใหม่ๆ มักใช้วิธีการนี้นะครับ เช่น ลากราสอย่างนี้เป็นต้น แบรนด์เครื่องสำอาง 400 ล้าน และที่จะมาพูดในเวที Young Entrepreneur ด้วยนะครับ ก่อตั้งโดยไอติมครับ เป็นเด็ก Gen Z เลยครับ ผู้ถ่ายทอดแนวคิดตัวตนและความตั้งใจของแบรนด์ผ่าน TikTok แล้วก็เล่าเรื่องสินค้าอย่างจริงใจเข้าถึงง่าย คือ เอาง่ายๆ อย่างคนยุคผมเนี่ยเวลาจะเล่าสินค้าเนี่ยผมก็ต้องเล่าว่าแก้วมันดียังไงใช่ไหมผมไม่มานั่งทำให้ดูว่าผมไปหาวัตถุดิบจากไหนอ่ะ ผมส่งของยังไงผมคุยกับ คู่ค้าผมยังไง ผมไม่เล่าเรื่องนี้นะ แต่วันนี้คุณลองไปดูใน TikTok คอนเทนต์เต็มไปด้วยแบบนี้ พิมพ์งานอยู่โอ้ยเหนื่อยมากเลย ต้องแพ็คของด้วย เขาก็จะเอากล้องถ่ายตัวเองไว้ ซึ่งฮิตมาก กลุ่มล่าสุดที่ผมได้ไปคุยคือ Good Hood Good Hood นี่เขาทำ market เนาะแล้วก็หลังๆเริ่มกลายเป็นอีเวนต์ประจำปีปีใหม่ที่เด็ก Gen Z ไปเดินกันบึ้มเลย เยอะมากมีทั้งคอนเสิร์ตอาหารตลาด เก่งมากนะครับ สร้าง festival ของตัวเองเหมือนกันเขาจะทำเบื้องหลังวิธีคิดของเขา แล้ววันนั้นผมมีโอกาสได้พูดคุย co-founder ทั้ง 4 คนเนี่ยเขาบอกเหมือนกันว่า ตัวตนเขาคือตัวตนของแบรนด์ เขาพูดถึงความจริงใจของตัวเองออกมา สวมเสื้อแบบนี้ เพราะว่าเขาชอบแบบนี้จริง ๆ เขาถึงทำแบรนด์นี้ออกมา นี่คือตัวอย่างครับว่า ไอ้ founder led brand มันเลยเป็นเรื่องที่มีความน่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆ หรือแบรนด์อย่าง Rally Movement เคยเห็นกระเป๋าไหมครับ กระเป๋าอะไรก็ไม่รู้ครับ ผมว่ามันเป็นนารายายุคใหม่อะ ที่คนไทยซื้อด้วยนะ แล้วคนจีนก็ซื้อเยอะด้วย ไวรัลมากขายหมดใน1นาทีนะครับกระเป๋านี้นะฮะ มีแคมเปญเปิดตัวที่น่าสนใจคือชวนอินฟลูเอนเซอร์มาร่วมเปิดตัวสินค้าและถ่ายคอนเทนต์ลงช่องทางของตัวเองในเวลาเดียวกัน นี่คือตัวอย่างครับว่ามันโลกมันเปลี่ยนไปแล้วครับ อินฟลูเอนเซอร์จึงมีผลล่าสุดผมได้ไปร่วมงานของแบรนด์อย่างอแมอย่างเงี้ย ก็น่าสนใจมาก คือเขาก็จัดงานเล็กๆ ที่ social club แห่งหนึ่ง แล้วก็ไม่ได้ขายของตรงๆ มีshowcase แบรนด์คอลเลกชันใหม่ แล้วก็มาทำหินกันนะเอาหินเชื่อมให้เห็นเรื่องของพลังงาน มีไอติมให้กิน มีสระว่ายน้ำให้เล่น มีทุกอย่างเนี่ยสร้าง vibe ขึ้นมาเป็นของตัวเอง โดยที่ไม่ได้ขายของ แต่คนไปรู้สึกว่าอยากลงรูปให้เขาจังเลย รู้สึกแบบเราเป็นส่วนหนึ่งมีความ Exclusive มีแบรนด์ vibe ที่ดี แล้วรู้สึกว่าเราอยู่ใน community ที่ตรงกับ แบรนด์ identity ของเขา ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้น แล้วผมคิดว่านี่คือแบรนด์เล็กๆ ที่กำลังทำสิ่งนี้ เพราะฉะนั้นการทำโฆษณายุคเก่า ผมว่ามันจบลงแล้ว แน่นอน TVC พวกนี้ยังจำเป็นในระดับหนึ่ง Ad หรือว่าสิ่งที่มันเป็นบิลบอร์ดยังจำเป็นในระดับหนึ่ง แต่มันต้องมีมิติใหม่ๆ และมิติเหล่านี้อาจจะเป็นมิติที่ได้ conversion rate มากกว่ามิติแบบนั้นด้วยซ้ำมิติแบบนั้นต้องเปลี่ยนเกมอาจจะเป็นแค่การสร้าง brand awareness ให้เห็นป้ายให้เห็นทีวี หรือโปรโมชั่นนิดหน่อย แต่การลงไป engage กับคนจริงๆเนี่ยนี่แหละคือการทำโฆษณา ยุคใหม่นะครับ จริงใจ และอันที่ 4 ที่ผมว่าเป็นอะไรที่ น่าสนใจและน่ากังวลไปในทิศทางเดียวกัน วันนี้คือ New Commerce Model ครับ Social Live แล้วก็ Direct หมดยุคคลังสินค้าแบบเดิมๆนะครับ สู่ Live Commerce ไม่ต้องมีหน้าร้าน ไม่ต้องมี Distribution แบบเดิม ใช้อะไรครับ Live Commerce ที่ส่งตรงมาจาก TikTok Shop ต้นทุนต่ำหมุนเร็ว ไม่ผ่านตัวกลางด้วย วันนี้เราเห็นคนทำ Social Commerce ที่อยู่ใน e-commerce platform จะเป็น Shopee Lazada มากมาย รายได้บางคนต่อเดือนหลักหลายล้านนะ TikTok ติดตะกร้า Affiliate Model Affiliate Marketing เห็นไหมครับ หลายคนเนี่ย ทำงานประจำเนี่ยออกมาได้เลยฮะไม่ต้องทำเลยรายได้ หลักหลายแสนหลายล้าน แล้วก็ได้ค่ากินส่วนแบ่งไป จริง ๆ มันก็เขาบอกว่าวันนี้ได้คุยกับคุณคมสันคุณคมสันว่ามันก็เหมือนค่า GP แหละ เวลาเราไปวางของที่ร้านก็เสียค่า อันนี้ก็เหมือนกันดังนั้นมันเริ่มมีความเปลี่ยนแปลงในวงการนะครับ แล้วผมคิดว่าเรื่องนี้คุณคมสันจะมาเล่าละเอียดอีกทีหนึ่งว่าแต่ละ wave มันเปลี่ยนไปยังไง e-commerce ยุคเก่ามันเปลี่ยนไปแล้ว มาสู่ wave ที่เป็น social commerce และ live commerce ecosystem ข้างในไม่เหมือนเดิม buyer seller และคนที่เป็น influencer พวกนี้กำลังถูกเขย่าครั้งใหญ่มาก ๆ และ TikTok ตั้งใจมาก ๆ ที่จะเป็นคนที่กุมอำนาจตรงนี้ให้ได้ทั้งหมด น่าสนใจว่าในอนาคต แบรนด์ก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเช่นเดียวกัน แล้วต้องบอกว่าถ้าคุณทำในประเทศไทยเนี่ย คนไทยไม่ค่อยชอบอีคอมเมิร์ซผ่านเว็บไซต์นะครับ คนไทยชอบคุยกับแม่ค้า อันนี้เป็นธรรมชาติคนไทยเลย ขอให้ต่อราคานิดนึงค่อยคุยนิดนึง ผมไม่รู้ว่าทำไมอาจจะเหงามาก แต่นี่คือธรรมชาติของคนอาเซียนด้วยไม่ใช่คนไทยนะ ผมว่าในอาเซียนก็เป็นอย่างนั้น ฝรั่งก็งงนะ ผมว่าฝรั่งตามเราไม่ทันนะเรื่องนี้เขาไม่ค่อยเข้าใจ เพราะเขาจะชอบเข้าเว็บไซต์ช้อปปิ้งปกติ นั้นการติดตะกร้าใน IG TikTok หรือแม้กระทั่ง YouTube Affiliate Marketing เนี่ย กำลังจะกลายเป็นทางหลักนะ ไม่ใช่ทางเลือก และหน้าร้านหรือเว็บไซต์จะกลายเป็นส่วนที่ complement หรือส่งเสริมกัน อนาคตแบรนด์ e-commerce ต่างๆ หรือว่าแบรนด์ที่อยู่ใน social commerce จะเริ่มมาอยู่ในโลกจริง แต่ใช้แบบที่มันประสานกัน ยกตัวอย่างเช่นแบรนด์เสื้อผ้าใน IG มากมาย ต้องมี multi label store ขายตามเทศกาลหรือไปขายตามห้างสรรพสินค้า แต่ไม่ได้เริ่มจากตัวออฟไลน์ก่อน เริ่มจากออนไลน์ก่อนนั้นออนไลน์ตอนนี้ เรื่องของ New Commerce Model อันนี้มาแรง ซึ่งอันนี้ต้องยอมรับว่าไอ้โมเดลเนี้ย จีนค่อนข้างได้เปรียบมาก เพราะจีนคุม supply chain ได้ทั้งหมดเลย ก็จะเห็นนะครับว่า 4 อย่างนี้เป็น new cycle จริง ๆ ครับใน consumer products ไม่ว่าจะเป็นอันแรกขอทวนอีกครั้งนะครับ เรื่องของ Chinese Challengers Brand รวมทั้งแบรนด์เล็ก ๆ ของไทยด้วย จะเริ่มขึ้นมามากขึ้น แล้วก็ต้องจับตาอย่างใกล้ชิด เพราะมิฉะนั้นเนี่ยเผลอแป๊บเดียวนะครับ อย่างที่ผมบอกมันจะเป็นอีกพันสุกี้ตี๋น้อยนะครับ มันจะเป็นอีก100แบรนด์แบบชาจีนะครับ มันจะมีแบบนี้เข้ามาอีกมากมาย ผู้บริโภคไทยก็เปิดกว้างอยู่แล้ว คุณจะอยู่ตรงไหนใน New Cycle นี้ 2. Collapse of mass ไม่มีอีกแล้วเป็นโลก fragmentation คุณปรับตัวและพร้อมกับโลกที่เป็นชนเผ่าแล้วหรือยัง วันนี้กลุ่มลูกค้าคุณคือใคร คุณนึกภาพหน้าตาออกแบบฟาโรสไหม กลุ่มเนิร์ดที่เป็นหมอที่เป็นแม่ค้าที่เป็นนักเรียนคุณนึกภาพออกแบบนั้นไหม ถ้ายังนึกไม่ออกรีบเลยครับ เพราะว่านี่คือวิกฤตแล้วครับ เพราะคนอื่นเขาจะไปในทางนี้มากขึ้น แม้แต่แบรนด์ระดับโลกอย่าง LVMH ก็ไปในทาง culture มากขึ้น หรือข้อที่ 3 ครับ ก็คือเรื่องของ advertising to authenticity ความจริงใจครับ ประเทศไทยมีอินฟลูเอนเซอร์แบบไม่ประจำเนี่ย9ล้านคน ประจำมา 3 ล้านคน อิทธิพลสูงสุดอยู่ที่นาโนและไมโคร ความจริงใจแบรนด์คุณได้เริ่มทำสิ่งนี้แล้วหรือคุณยังทำแบบเดิมก็คือทำ advertising ที่ทุ่มงบทำการตลาดโฆษณาต่างๆ แบบเดิม ต้องปรับตัวครั้งใหญ่ เพราะนี่เป็นสิ่งเดียวครับที่แบรนด์เล็กๆทำได้โดยที่เขาอาจจะชนะคุณได้นะครับ และสุดท้ายครับอันที่ 4 ครับคือ new commerce model เต็มไปหมดเลยครับ พ่อค้าคนเดียว 1 คนไม่ต้องมีอะไรเลย แต่คล่องตัว เปิดได้ก็ปิดได้ ขายดีก็เปิดเพิ่ม ขายไม่ดีก็เปลี่ยนแบรนด์ อันนี้เกิดขึ้นมาก ซึ่งอันหนึ่งที่คนทำเยอะ ซึ่งอนาคตจะลำบากมากขึ้นคือนำสินค้าจีนเข้ามาขาย อันนี้ก็อันตรายนะครับในอนาคต เพราะฉะนั้นโดยสรุปครับ Key Takeaway ที่ 5 ข้อที่ผมคิดว่าเรามาชวนคุยกันในวันนี้ เพื่อแลกเปลี่ยนกัน แล้วก็อยากให้ทุกท่านลองไปทำการบ้านเพิ่มเติม ต้องยอมรับว่าไอ้4 New Cycle เนี้ยผมเองก็สั่นสะเทือนในตัวเองสูงมากเลย แล้วก็รู้สึกว่าต้องปรับตัวเยอะมาก เพราะในฐานะ The Standard ก็เราจะเรียกว่าเราเป็น consumer product ก็ไม่เชิง แต่ผมก็อยู่ใกล้ consumer คือ audience มาก ๆ เทรนด์มันก็เปลี่ยนจริง ๆ 1. ต้อง reposition หรือ rebuild brand ครั้งใหญ่ครับ หาตัวตนใหม่ที่ชัดเป๊ะเฉียบ เพราะวันนี้ผู้บริโภคซื้อแบรนด์ และถ้าเขาไม่ซื้อแบรนด์เขาจะซื้ออีกเรื่องหนึ่งไปเลยคือราคาถูกสุดๆไปเลย ซึ่งคุณสู้จีนไม่ได้แน่นอน มันจะทะลักเข้ามาเยอะ ถ้าแบรนด์คุณไม่ดี แบรนด์คุณไม่ relevant แบรนด์คุณไม่ real แบรนด์คุณไม่ raw แบรนด์คุณไม่ชัด มีสิทธิ์ที่คุณจะหายไปจากตลาดได้เลย 2. ต้องเข้าใจชนเผ่าลูกค้าให้ลึก ใครคือลูกค้าของคุณไม่ใช่แค่เพศ อายุรายได้ แต่ต้องเข้าใจความเชื่ออารมณ์ และวัฒนธรรมของเขา 3. ใช้โซเชียลแพลตฟอร์มเป็น storytelling platform พูดให้ได้ใจไม่ใช่แค่ได้ยอด ถ้าได้ใจยอดจะตามมาเองครับ ถ้าพูดให้ได้ยอดก่อน มันจะยากมากขึ้น คือมันได้short term แต่long term คุณมีสิทธิ์ตายได้เลย 4. อย่ากลัวแบรนด์จีนครับ แต่ต้องเข้าใจเขา ดูเขาว่าทำไมเขา work เราแตกต่างจากเขาตรงไหน มันยังมีช่องแน่นอนที่คนจีนสู้คนไทยไม่ได้ ผมมั่นใจมาก มีหลายอย่างมากๆ ที่เราทำได้ดีกว่าแน่นอน เราเข้าใจผู้บริโภคไทยมากกว่า มีสินค้าบางอย่างที่เราทำได้ดีกว่าเขาแน่นอน ผมเชื่อมาก เช่น wellness เราเห็นแบรนด์หลายแบรนด์ไม่ว่าจะเป็นปันปุริหรือน้ำหอมเจอร์นอลที่จะพันล้านอย่างนี้เป็นต้น แล้วมีหลายแบรนด์ที่เราทำได้ดีกว่าเขาแน่นอน หรือถ้าคุณทำได้ไม่ดีสู้เขาไม่ได้ จับมือไปเลยครับ จับมือร่วมกันอย่างไร และข้อที่ 5 โลกวันนี้เป็นโลกที่ new cycle ที่ผมพูดอาจจะหมุนเร็วกว่าที่คิด มันไม่มีอีกแล้วครับ กับการที่คุณ plan do check act ตั้งแผนไว้ ตั้ง budget ไว้ทำไป 6 เดือนค่อยกลับมาเปลี่ยน วันนี้ต้องทำไปแก้ไป คือคำว่าทดลองครับ ต้อง test learn test learn ใช้คำว่า sandbox แล้วก็ถ้าเกิดมันไม่ work ก็กลับมา test ใหม่ ถ้ามัน work ก็ scale up เลย ต้องคล่องตัวต้องว่องไวมากๆ ไม่พร้อมก็ต้องกล้าก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ผมยังไม่พูดเรื่อง AI ยังไม่พูดเรื่องอื่นๆนะครับที่เป็นเทรนด์ผู้บริโภคเทรนด์ที่เป็น megatrend แต่วันนี้เห็นภาพนี้ทั้งหมดแล้ว สุดท้ายครับ ผมคิดว่าสิ่งที่ผมอยากจะสื่อสารมากที่สุด ผมไม่ค่อยห่วงแบรนด์ใหม่ เพราะผมเชื่อว่าแบรนด์น้องๆ Gen Z เนี่ยเขาไม่มีอะไรจะเสีย <laughs> ต้นทุนเขาน้อยเขาไม่มี legacy เขาทำตรงตามหมดนี้อยู่แล้วนะครับ ในความเข้าใจของเขา เพราะว่าเขามันเป็นยุคของเขา นี่คือยุคสมัยของเขาแล้วจริง ๆ แต่สิ่งที่ผมรู้สึกว่าอยากจะชวนทุกท่านคุย คือคนที่ทำมาสักระยะหนึ่งนั่นแหละครับ คุณกำลัง stuck อยู่นะ ทั้งผู้ประกอบการเองหรือคนทำงานเองก็ตามที เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้หรือไม่กับ legacy เดิมที่เรามี เราจะทำยังไงที่ปรับเข้าสู่ new cycle ใหม่ ผมคิดว่าอันเนี้ยคิดว่าต้องกลับมาทบทวนตัวเองเยอะๆเลย แล้วผมคาดการณ์เอานะครับ เท่าที่ผมเห็นตัวเลข ไม่ว่าจะเป็น private equity ที่เปลี่ยนแปลงมากขึ้นเริ่มมาลงใน consumer product บางคนบอกขอร้านอาหารอย่างเดียวเลย บางคนบอกขอปลาร้าด้วยนะ มีจริงๆนะฮะ หรือ VC เองก็เริ่มปรับทิศทางตัวเอง ส่วนหนึ่งไปลง Deep Tech สุดๆ ของ Startup ส่วนหนึ่งมาลงที่เป็นสิ่งที่เป็นจับต้องได้มากขึ้นคือ Food System มากยิ่งขึ้น เทรนด์มาทางนี้จริง ๆ CVC ครับ ทุกท่านเห็นไหมครับ ขออนุญาตเอ่ยชื่อแล้วกันเพราะเขาก็ทำข่าวอยู่แล้ว ปตทครับมี OR มีกองทุนของเขา CVC ของเขา Central ทำอยู่แล้ว สิงห์ล่าสุดก็มี ผมยังไม่นับไทยยูนี่หรืออะไรต่างๆทำ CP ไม่ต้องห่วงทำเยอะมากอยู่แล้ว ทุกคนลงมาเล่นในตลาดที่เป็น consumer product หรือ FMCG มากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นเลยว่าแบรนด์ใหญ่ถ้าปรับตัวเองไม่ได้ คือทำเรือเล็กภายในไม่ได้ เขาก็จะเกิดการ take over หรือการร่วมทุนกันเกิดขึ้น คุณไปดู list beauty หรือว่า wellness product ส่วนใหญ่มีทุน support อยู่ทั้งหมด เพราะ นี่อาจจะเป็น ecosystem ที่เกิดขึ้นในอนาคตก็เป็นไปได้ เพียงแต่ว่าจะต้องไม่ใช่การ ใช้คำว่า กินรวบแล้วกัน ผมใช้คำนี้แล้วกัน ผมว่า SME ใหม่ๆก็ฉลาดมากขึ้นทำยังไงให้ปีนบนไหล่ยักษ์ แล้วสามารถตัวเองเติบโตโดยที่ตัวเองมีอำนาจ control ผมว่าภาพเนี้ย ฝุ่นยังตลบอยู่แต่ใน 3 ปีนี้มันเป็นยุคทองจริงๆนะครับของผู้ประกอบการใหม่ๆที่ทำ consumer product กลับมาถามคำถามนี้ครับ New Cycle เกิดขึ้นแล้ว แล้ว New You เกิดขึ้นหรือยัง สวัสดีครับ